ครับกราบสวัสดีนะครับทุกท่าน ผมใหญ่เมืองกาญจน์นะครับท่านใดที่ติดตาม ไลฟ์สดนะครับวันนี้นะครับนานๆจะไลฟ์สดทีหนึ่งนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครติดตามอยู่นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็ช้านิดนึงจากที่ไลฟ์ 11 โมงต้องมาเป็นตอนนี้นะครับเพราะว่าเพิ่งเสร็จภารกิจส่งพระ นะครับอิ่มไข่เต่าวันนี้ ผมมารุ่นไหนนะครับค้าขายดีนะครับอิ่มไข่เต่าจบไปแล้วนะครับอิ่มไข่เต่าที่จังหวัดนครศรีธรรมราชตอนนี้จบเรียบร้อยนะครับส่งพระเกือบหมดทุกท่านแล้วทุกศูนย์จองนะครับวันนี้ก็จะมากันนะครับ ค้าขายดีปี 63นะครับวัดหนองม่วง วันนี้นะครับแอบมาดูโรงงานกันก่อน นะครับ ว่าเครื่องจักรเป็นยังไงนะครับการทำงานเป็นยังไง ทำไมผมถึงมั่นใจนะครับเกี่ยวกับโรงงานนี้ท่านใดรับชมนะครับสวัสดีพี่ทุกๆท่านนะครับผมใหญ่เมืองกาญจน์นะครับนานๆจะ ไลฟ์สดสักทีนึงเดี๋ยววันนี้ผมไลฟ์ไม่นานนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเรื่องของโรงเรียนลูกที่กรุงเทพต่อ นะครับฉะนั้นช่วยกดนะครับแชร์กด ช่วงนี้ต้องเข้าใจกันนะครับว่ากระแสโควิดแรงนะครับแต่เมื่อกระแสโควิดแรงขนาดไหนก็แล้วแต่แต่สิ่งที่สำคัญนะครับก็คือมือของทุกๆท่าน ที่ช่วยกันนะครับช่วยกันนะครับท่านจะเช่า3องค์5องค์ เพื่อช่วยวัดไม่ใช่ปัญหานะครับปัญหาที่สำคัญนะครับที่เราจะฝ่ากระแสโควิดไปด้วยกันก็คือการกดไลค์กดแชร์ นะครับของท่านให้คนรู้จักวัดเขาวงหนองม่วงลพบุรีมากขึ้น ท่านก็ได้บุญแล้วครับมาเลยนะครับนี่นะครับหนูลิงนะครับ นี่หนูลิงที่ มือตอกโค้ดในตำนานนะครับนี่กำลังนะครับทำพระอยู่นี่เครื่องนะครับ เครื่องทำพระผงห้องนี้เป็นห้องทำพระผงเลยนะครับ และเป็นห้องเลยนะครับไม่ใช่แค่เครื่องเดียวนะครับ นี่นะครับเราให้ดูถึงมาตรฐานของโรงงานก่อนนะครับว่า ฝีมือนะครับเครื่องจักรมาตรฐานนะครับ นี่นะครับนี่ขนาดกระแสโควิดนะครับมานะครับก็ยังต่อกันมืออีกนะครับ ทำกันนะครับ เห็นไหมครับนี่ปิดตานะครับทำกันนะครับเครื่องจักรเยอะแยะนะครับอุปกรณ์พร้อม นะครับฉะนั้น สิ่งที่สำคัญนะครับก็คือหนึ่ง คนงานพร้อมอุปกรณ์พร้อมนี่ผมเดินออกไปอีกห้องหนึ่งนะครับทุกอย่างพร้อม นะครับวัตถุมงคลออกมาก็จะสวยงามนะครับก็จะพร้อมไปด้วยนะครับนี่นะครับ นี่กำลังตากอยู่นะครับ อันนี้พระปิดตานะครับ นี่พระปิดตานะครับฉะนั้นถึงบอกว่าการคัดเลือกคัดสรรนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นสิ่งที่สำคัญนี่นะครับ นี่แต่งนะครับ นี่การแต่งการ นี่อีกห้องหนึ่งเลยนะครับ ฉะนั้นนะครับสิ่งที่สำคัญคือโรงงานต้องพร้อมนะครับ นี่ขณะกระแสโควิดมานะครับโรงงานนี้ไม่ว่างเลยนะครับนี่เครื่องจักรนี่เครื่องปั๊มเหรียญนะครับ บานเลยนะครับเป็นสิบสิบตัวนะครับ นู่นนะครับเครื่องปั๊มใหญ่ ช่วยกดแชร์นะครับกดแชร์กดไลค์นี่นะครับ เครื่องปั๊มนะครับนี่เครื่องปั๊มเหรียญนะครับถ้านับกันจริงๆผมว่าเป็น10เครื่องนะครับ สิ่งสำคัญนะครับก็คือจุดเริ่มต้นนะครับจุดเริ่มต้นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับทุกอย่างถ้าเริ่มต้นดีนี่นะครับกล่อง เครื่องจักรนะครับ หมดทุกอย่าง นี่นะครับโควิดไม่สามารถหยุดโรงงานนี้ได้นะครับเนื่องจาก ความ ตรงไปตรงมานะครับชัดเจนนะครับ นี่ผมพามาชมนี่นะครับนี่พระ หล่อพระ บูชาด้วยนะครับ อันนี้เจ้าเสียเจ้าของโรงงานนะครับอันนี้เสียโอ๊ตเดินคุมงานอย่างเดียวเลยครับไม่ทำอะไรเลยครับ เดินจิ้มนิ้วใช้คนนู้นใช้คนนี้เขา นี่นะครับ นี่นะครับนี่ ไม่ว่างกันเลยนะครับเมื่อกี้เราเข้าไปปิดตา ขุนแผนอันนี้สมเด็จ โอ้โห นี่ครับ เต่าบิน ค้าขายดี ปี63ลพบุรี นี่นะครับ นี่คือรายการนะครับที่ส่งมาทางโรงงานเพื่อที่จะให้โรงงานนะครับ ดำเนินการ นะครับ ที่เป็นเนื้อลุ้นวันนี้ผมจะพามาตรวจบล็อกนะครับผมขอเวลาอีกแค่5 นาทีเดี๋ยวผมจะไปละ นี่นะครับนี่คือบล็อก ตัวผู้ นะครับนี่คือบล็อกตัวผู้นะครับ ผมมาไล่ดูนะครับนี่สังกระจาย นะครับสังกระจาย นี่นะครับห่วง ตัวหนังสือนะครับนี่คือบล็อกให้ดูภาพรวมกันก่อนนะครับนี่คือบล็อกตัวผู้ นะครับนี่คือบล็อกตัวผู้นะครับ ขนาดนี่มันบรรทัดนะครับ ขนาด3 จุด เกือบ4 เซนนะครับ3 จุด นี่ขนาดนะครับ นี่นะครับนี่ขนาดนะครับ นี่ขนาดนะครับกำลังห้อยเลยนะครับถ้าประมาณก็น่าจะแถวเจ้าสัวรุ่นเจ้าสัววัดไซทอง นะครับ กำลังขนาดถ้าเป็นภาษาเล่นเต่าด้วยกันก็เรียกว่าขนาดกลางนะครับ ไซส์ขนาดกลางนะครับนี่นะครับ นี่ขนาดนะครับนี่คือ ด้านหลังนะครับบล็อกตัวเมียนะครับกับของ ไอ้ไข่ครึ่งองค์นะครับปักหมุดมวยผม นะครับคนคิดค้นด้านหลังบล็อกนะครับก็ต้องขอขอบคุณ เซียนไอ้ไข่สายตรงของภาคใต้นะครับแอดมินอัตพลนะครับช่วยกัน พัฒนานะครับผมเป็นคนที่รับฟังนะครับท่านใดที่ ดูแล้ว พี่ใหญ่ปรับตรงนี้หน่อยพี่ใหญ่ปรับตรงนี้นิดนึง ไม่ใช่ปัญหานะครับสำหรับผมไม่ใช่ปัญหา เช่าองค์เดียวให้แก้บล็อกผมก็แก้ให้นะครับไม่ใช่ปัญหานะครับแต่ปัญหาอยู่ที่ว่า ขอให้ทุกท่านนะครับร่วมบุญกันร่วมบุญกันสิ่งที่สำคัญของการร่วมบุญยุคนี้นะครับไม่ต้องจองยกลัง นะครับไม่ต้องจองยกลังนะครับไม่ต้องจองทิ้ง 20,000 50,000 แสนไม่ต้องนะครับ ผมขอให้ทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์ ท่านก็ได้บุญแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์ก็ได้บุญแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเศรษฐกิจดีๆเราค่อยมา ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ทุกขั้นตอนนะครับผมใหญ่เมืองกาญจน์ทำอะไรแล้วไม่มีทิ้งนะครับทำแล้วต้องทำจนจบ นะครับทำตั้งแต่เริ่มจนจบนะครับเพราะว่า ผมจะทนไม่ได้โดยเด็ดขาดนะครับถ้าเป็นวัตถุมงคลรุ่นทุกรุ่นที่ผมควบคุมดูแล ประชาสัมพันธ์นะครับรุ่นนี้ก็จัดสร้างโดยนะครับพจน์ นะครับน้องพจน์นะครับซึ่งมอบหมายให้ผมเป็นคนควบคุมดูแลทั้งหมดในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ ฉะนั้นทุกอย่างนะครับการประชาสัมพันธ์ผมจะเป็นคนประชาสัมพันธ์เองทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ เรามาดูกันนี่ตะกั่วรองพิมพ์ แต่สำหรับ ผมเดี๋ยวเราจะส่องไปด้วยกัน นะครับเราจะชมไปพร้อมๆกัน139 บาทต่อองค์ เท่านั้น นะครับ ไปลุ้นตามรายการนะครับ นี่นะครับเนื้อเงินไม่ตัดปีกลงยาทองคำเนื้อเงิน การันตีหนึ่งลังมีเนื้อเงินทุกลังนะครับเนื้อนาวงนาวะ นี่นะครับนี่นะครับนี่คือบล็อกนะครับนี่คือบล็อก ตะกั่วรองพิมพ์ นี่นะครับ สวยไหมครับ สวยยังครับนี่นี่นะครับ สังกระจายยิ้มแป้นเลยเดี๋ยวผมส่งให้ดูนะครับสังกระจายยิ้มแป้นเลย ค้าขายดีปี63เศรษฐกิจไม่ดีช่างมันไม่เป็นไรเราช่วยกันโพสต์ช่วยกันแชร์ไป อย่าท้อใจนะครับการทำบุญเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ บุญวาสนาคือสิ่งที่สร้าง ด้วยตัวเองได้นะครับยิ้มแป้นเลยสังกระจาย นะครับสังกระจายยิ้มแป้นเลยนะครับสังกระจายทรงเครื่องนะครับบล็อกนี้สังกระจายทรงเครื่อง นะครับสังกระจายยิ้ม นะครับให้ชมไปพร้อมกันนะครับนี่นะครับเต่าบิน นะครับเต่าบินตำนาน นะครับตั้งแต่อนุส ค้าขายดีนะครับ2563นะครับเรามาดูกันนะครับ อันนี้พูดตรงๆว่าเวลา ทุกรุ่นนะครับเท่าที่ทำมาเนี่ยรู้สึกว่าเวลาที่ดูตะกั่วลงพิมพ์เนี่ยบางทีมันดูไม่ค่อยออกอะ แต่เวลาภาพตัวจริงออกมาสวยกว่า เกือบทุกรุ่นเพราะมันได้มีการไปปรับปรุงนะครับมีการปรับปรุงแก้ไข นะครับให้มันงดงามขึ้น โดยตลอด แล้วช่วงโควิดมาก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับก็ไปทำแต่งานหลักอย่างเดียวนะครับ เรื่องกักเลขไม่มีแน่นอนนะครับกักเนื้อทุกอย่างไม่มี นี่นะครับมาชมกันนะครับขนาดนะครับในบรรทัดทาบนะครับเดี๋ยวมาบรรทัดทาบให้ดู นี่ขนาดนะครับเราชัดเจนนะครับชัดเจนตรงไปตรงมานะครับไม่ บางคนบอกพี่ใหญ่ผมจะจอง3 ลังได้ไหม แล้วแต่นะครับแล้วแต่ นี่นะครับนี่ขนาดนะครับ 3.6 นะครับตามแบบเลยนะครับ 3.6 กว้างล่ะ พี่ใหญ่ผมจอง2 องค์ได้ไหมแล้วแต่นะผมไม่การทำบุญไม่มีบังคับนะครับ ศูนย์จองไม่ต้องอุ้มนะครับ เดี๋ยวน็อกนะครับ บางสิ่งบางอย่างอนาคตไม่แน่นอนนะครับทำด้วยจิตที่ศรัทธาบริสุทธิ์ดีกว่านะครับ วัตถุมงคลของผมทุกรุ่นนะครับไม่มีปั่นไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับเราว่ากันตรงๆนะครับตามจิตศรัทธานะครับ บารมีเผยแพร่ไปด้วยกันแค่เสร็จวัตถุมงคลรุ่นนี้คนเข้าวัดมากขึ้น ไปเที่ยววัดเขาวงเยอะขึ้น ค่าน้ำค่าไฟวัดได้มากขึ้นผมก็ดีใจแล้วครับนี่ นะครับ 2.4 นะครับขนาด กำลังห้อยเลยครับนี่วางกล้องให้เทียบดูนะครับ เทียบดูนะครับ ขนาดนะครับไม่ใช่เล็กนะครับขนาดไม่ใช่เล็กแล้วก็ไม่ใช่ใหญ่เกิน ถ้าพูดกันตรงๆก็ประมาณ กำลังดีครับ นี่นะครับ นี่เหรียญบาทวางให้ดูนะครับ ท่านใดที่รับชมอยู่ผมใหญ่เมืองกาญจน์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ไปด้วยกันนะครับ มือของท่านคือสิ่งที่สำคัญนะครับวันนี้เรามาดู ไอ้ไข่ นะครับเจาะไอ้ไข่ ไอ้ไข่ครึ่งองค์ไม่ค่อยเจอนะครับ นี่นะครับ และเป็นครั้งแรกที่ไอ้ไข่ปักมวยผม นะครับ ไอ้ไข่ค้าขายดีร่ำรวยนะครับ นี่นะครับ สวยไหมครับ สวยไหมครับ ถามว่าสวยไหมครับ นี่แหละครับ ทุกวันนี้นะครับ ก็ต้องพูดกันตรงๆเลยนะครับว่า เศรษฐกิจไม่ดี แต่ ผมก็ดีใจ นะครับ ที่ทุกๆท่านยังให้ความร่วมมือนะครับ ในการที่จะร่วมเผยแพร่บุญไปด้วยกัน นะครับ และเรามา
ท่านใดที่รับชมอยู่
ค้าขายดีปี 63 ไปด้วยกันนะครับผมใหญ่เมืองกาญกราบคำว่าสวัสดีครับ
กดแชร์นี่คือด้านหลังนะครับ ไอ้ไข่ ค้าขายดีร่ำรวย